สบายดีทุกคน ตอนนี้เราลงมาสุขสลาทุกคนนี่ สุขสลาบ้านเวงคืออยู่แคมป์วัดนี่ทุกคนบอนเขาตั้งบุญบ้านเฮาเนี่ยเนาะตอนนี้ก็ท่านได้ฮอดมือบุญแล้วเฮาลงมาอันนี้ทุกคน
ยังสองมือบุญวะ
มาแก้พายมายิบเบาซะนน หลังจากเกิด <laughs> เกิดเหตุเนาะอันผูกแขนไปมื้อนั้นแล้วทุกคนเอ้ย นี่ ลงมาแก้อยู่สุขสลานี่ ไปไป ฮ้อนขนาดเลยทุกคนอยู่บ้าน นี่อุ้มต้องได้อุ้ม แต่อัน ตั้งแต่อันตอนตอนเพิ่นถือเดบิตเพิ่นก็แล้วก็ได้อุ้มเพิ่นตลอดนะทุกคน แต่อันแต่หลังๆมากะ เพิ่นก็ กะเย็กแบบดอกปื้นๆไปลิ้นนะทุกคนนี่เลยก็อยากไปลิ้นน้ำหมู่ แต่มื้อนี้มาแก้ทุกคนเจ็ดมื้อแล้ว มาแก้ผ้ามันยิบ นี่ มาฮอดสุขสลาแล้วทุกคน เห็นแค่นี้นะทุกคนเพิ่นกระโดดไปดอกปื้นๆ วันนี้ละบนมายิบ ตีนแล้วนะ ถือเงินมาเพียงห้าสิบพันทุกคน สิได้แก้แล้วทุกคนสิได้แก้พระมณีอันยุตีนประชานน
พันดีเนี่ย
ลงมาสามเอ้ยน้องทุกคน ว่าสิไปหากินกะ ลงมาแก้ไพ่มายิบน้องแล้วก็ไปหากินเนาะ
ไม่เกี้ยบาดนั้น กา
มีอาบน้ำเพิ่นจะเจอจะบ่
บอล อันนี้มันแบบหนังหนังหนังใหม่เริ่มพุ่มแล้ว
อื
นอนนอนซีนเปิดออก
ม อืมอย่าอย่าเยาะมันละ จนตีนกำมาเลยทุกคนแบบอาบน้ำฮุกบ่ได้เลย เป็นอะไรความรู้สึกนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตอนยิบกับตื่นเต้นบ่
ตอนมาตื่นเต้นกว่า
เบิดแปดเข็มพูดได้ตอนมายิบ เบิดแปดเข็ม ตอนนี้ก็แล้วแล้วทุกคนนี่สะท้อนอองน้อง นี่
คนทำบุญโคตรหลาย
เขาขายยัง ขายบุญบ้านเวงบ่
มีคนดีเลยดูนะ
บุญบ้านเวง
เห็นไหม จริงเลย
นี่ทุกคนอยู่ในวัดก็คือแบบ กำลังเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่นะทุกคน เฮ็ดข้าวจี่แบบ ง่ายๆเลยทุกคนเดี๋ยวเขาจะลงมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะ มาตอนนี้ไปเซอร์มือมือ เจ็บอยู่ล่ะ เจ็บบ่ ชิวๆเนาะทำนี้เนาะชิวเองเนาะ
คือคือ คือก็ตักเตอออกเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนั้นคือตักตีนออก
สบายบ่เอา
เอาออกเอา
อืมเขาตังพี่เด้อ
สีฟ้าจะเตะถึงสีฟ้า
เขาขายพี่เด้อ
เตะฟ้า อ๋อเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าขายอะไรนะบุญบ้านเวงทุกคนมาเด้อ ไปไป <laughs> นี่มาหอดเธอแล้วทุกคน กะสำเร็จไปด้วยดีกะบ่ได้เจ็บแล้ว แดดร้อนขนาดเลยอยู่บ้าน ดูสภาพผมก็ ทุกคนหลังจากอันเฮาขึ้นมาแต่ห้องหมอแล้วก็ เฮาก็มาพี่เนาะทุกคน ค่อยความโหเมื่อกี้ ค่อยมาอัน นี่ตกนี่ นี่ทุกคนค่อยมาพี่ เกือบค่อย ค่อยมา หาตัด <coughs> ตัดหวายทุกคน <coughs> มาหาตัดหวาย ตัดหวายอันเอาไปให้อาจารย์ทุกคนเอาไปห้องเฮน แบบห้องเฮนสิจัดกิจกรรมอัน วันที่แปดเดือนสามนะทุกคนเป็นวันของวันแม่หญิง พี่มาอยู่พี่ วันนี้เราก็เคยมา มาถ่ายคลิปเอออันอยู่คลิปหนึ่งบ่ สองสองเธอแล้วมาถ่ายอยู่นี่ทุกคนมาอันเอาหวายกับอัน เอาเท่าเราบ่ได้เท่าไปเลย เราจะทอดไปไงเขตเบิ่งเลยทุกคน อืมทุกคน จะเทาะเพิ่น ไงเขต มีมีบ่ น้ำมันแห้งแล้ว เป็นตะมีอยู่เด้อ เป็นตะมีเขตอยู่
แต่มันไม่มีเลยทุกคน ไม่มีเลยทุกคน ไม่มีเขตเลย
นี่มันก็แดงดู ถ้ามันบ่มีเขตสิบ่ อันนี้เราเอาเท่าอยู่ทางพุ่นทุกคนเราสิไปเอาไว้อยู่ทางนี้ เดี๋ยวไปเอาไว้ทุกคน เขียดก็น่าจะบ่มีเนาะ อื ม <laughs> กะฮ้อนอยู่เดล่ะ อืมก็ว่านี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะ เออ มันสิมีอันแบบเฮาๆแบบ พอดีเอาอยู่บ่นะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว อุ้ยมีมาหวายนำบ่
แม่นะคะมันเป็น
นี่ทุกคน
เป็นของ
แม้เขามันเป็นหึงมันก็เป็นมาก
มากินก็ได้บ่ว่ากินที่บ่ไหวบ่ไหวแล้ว
นี่ทุกคน มะหวายเนาะ
คุณน้องก็มีป้าคุณโซ่จักหลาย
ตามเฟซเขาก็ฮับซื้อเสียดแต่อันนี้มันน้องก็จะพูดเด้อ นี่ทุกคน
โอ้โหเห็นทุกคน
กินได้เนาะอันนี้เนาะ
มันจักหลายเลย อ้าจะอ่อนเนี่ย เป็นมากมาแล้วเนาะ
มีหอยคนเอาอยู่ นี่ทางนี้นะมะใหญ่นี่ นี่มะใหญ่ นี่ทุกคน ยุงตอม อืม แบบสะอ่อนแฮง กินกะ มันก็มีซุปอีกทุกคนเบิ่งค่อยสิเอากินให้เบิ่ง นี่ มันมีรองมือบ่ต้องย้าน
ที่เป็นไร แต่โรงงานจะมีที่เห็น
แกะได้บ่เด้ นี่ สุกแบบมันเป็นมะเขียวๆอยู่ นี่ทุกคน
ดีฮอดดงหวายงานนี้มันจะดงน้อย
มันฟาด
มันเป็นหนาวเลยเนาะ
คันถ้ามันสุกมันได้ได้กลิ่นแต่นูนมัน มะขาวๆมันนี่กินไม่ได้ บักหลายมันเป็นเป้าเป็นเป้า
เป็นหลายหลายทุกคนนะ
มันเกิดหลายปีมันก็เป็นมะทุกคน
ดูเอาที่หน้าป้า
คือเขาปุให้ปุนี่ก็ มันก็เป็นมะคือกัน ปุหวานก็เป็นมะ แข็ง เอาคนละสองโด่งซื้อได้ทุกคน สองโด่งพ่อได้ ไปประกอบที่น้ำห้องเรียนค่ะ เขาเก็บแกะมปลาย แต่มห้ามหกมเจ็ด เม็ดมันนะ มันเป็นแบบ คือไข่คืออะไรทุกคน เป็น เป็นแทรกเป็นแทรกแบบ คือข้าวสารไปเลยเนี่ย เอามือคือเด็กน้อยแถวเฮิน ฟาดกระติดปะปะกระกำนะ อืม ปะให้คน ไปหาวายดีกว่า เดี๋ยวให้เขาก็เก็บเชือกอย่างมึง อืม เมื่อเลยชง เป็นวายแล้ว
เดี๋ยว
เขาจะเอาก่อนทุกคน
เขาจะเอาก่อนทุกคน เขาจะเอาก่อน
อือหือจุน
เอาไปกัดดีกว่า
พอทุกคนโคตรหมวยโคตรหอนเลย มันหอนไอ้เผือกกระเมย ครับเป้งคือโจรเลยทุกคน โจรมาลักวายเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ลักทุกคนเราขอแล้ว ป้าก็บอกเฮาเอาแบบว่าป้าว่าคันจะได้อันวายจะกินวายแบบเยอะ อันได้วายแกงเสื้อกระดูกหรือแกงท่านแกงนี่ก็ไปเอาโลดป้าว่านี่แหละ
ยังบ่ทันขาดเลย
ยังพันขาดบ่ ทับยากไอ้เนาะ
ยากแฮะ
แบบสีมันก็แบบเบี้ยเฮา
เออ
หายใจออกอยู่เป็น คือสเปรย์ตุยนะทุกคนลงแบบนี้นะ
ความจริงแล้วไม่ได้ตุยนะ
เสื้อเยอะวะ
แล้วจะจอยนะ นี่คือ <coughs> ไง ยานดำ
ยานดำ
ขาว มันก็ได้ดอกนึงอีกดอกนึง
เอาอีกดอกสุดท้าย ตัดอ่อนพอบ่ ปะปะตัดเถอะ ป้าเฮือแตะเฮือแตะเลยตอนนี้
อันนี้มันเปรี้ยว เอาเสื้อเป็น
บนนี้ก็มีอยู่เดี๋ยววะทางนี้ในก่อนนี่นี่เบิ่งก่อนนี่ อืมทุกคน หัวแตกหัวแตกฮ้อนมาก
ที่มัน
ได้ทางผีได้มีอยู่บ่ มันก็เป็นกอเดียวกับอันนี้เนาะ นี่บ่
เอาเนี่ยนะ
เออนั่นแหละเอาลง ไว้ยามนี้มันดงน้อย ชับแห้งๆรถ หมดฤทธิ์รถนี่ เต็กซี่จำแตะรถ ขาดแล้วบ่ โอ้โห แบบสู้ชีวิตแห่งทุกคนเอาไว้นี่กะ
ก็
มันปากบ่
จับมัน
ยังมีค่าอยู่บ่นะ <coughs> ได้แล้วทุกคนดวงที่สอง อ่ะพอแล้ว
นี่ละนี่ละนี่ละนี่
พอแล้ว ก็สิได้แต่ละดวงนี่บ่ไม่งานเลยทุกคนเอ้ย พอดีสิมาเอาน้ำมันออกมาเนี่ยริดน้ำส้มมัน ชมก่อนทุกคนขอเยอะก่อน เหมือนอ้วนมากแต่เราไม่ได้อ้วน ร้อนมากเลยทุกคน ก็เป็นแต่อันมือใช้คำว่าฮ้อนปืนแห้ง อ่ะ มาปัก หนังกันระว่างปะนะก็
น้ำก็ขยันปักไปเลยเนาะ
ที่เรียกว่าผักขี้เหล็ก
อยู่บนนี้ มือนี่เอาผักกิเหล็กอีบ่ อืมค่อยๆ ร้อนอยู่เนี่ยแห้งทุกคนอุดมัดอุดอัด
แก่ แก่หน่อย เท่าหน่อย
ขะแยะ ขะแยะ
เอาจุดๆอื้อหือ แดดส่องเลยจุดนั้นอื้อหือ มันเป็นบอนคอ เจ็บสิว น้อยๆนะ
ชอบมีสี
ใช่มือ
ชอบมีสีนะทุกคนดูสี
แต่มันหลายคนทุกคนบ่แม่นแต่เฮามันก็เลยแบบ เฮ็ดกินก็ได้หลายอัน
มันตัดอ่อน
พอดีพอดีถือบ้องมา ใบเลย อันนี้นะ อืออืออือนะ ทางนี้
เนี่ย ยาวมันตักยา คือคือแบบมันคือยาวๆดิ ไม่น้อยทุกคนเออเนี่ย
แต่มันบ่แม่นของเรา ได้บ่เขียดนี่
ไม่ได้หรอก ตามละ
เออ
ไอ้ลองที่ทางนี้ดูเอาแบบกลับด้านหนึ่งนะเลย ปิ่นไอ้พักเดี๋ยวมันลงกาว เอารถเดี๋ยวนะ อืม
จะได้หรือจะร่วงก็ไม่รู้ เนาะเนาะ
นะบนี้
จำเออ
มันมันปักไป
เออน้ำอันนี้
มื้อนี้เอาไปเอากินข้างนอกอีบัดอีบัดนี่นะ
อ๋อทางนี้เลย
ได้บ่
อ๋อทางนั้นเลย โอ้กว่าจะได้ทุกคน แก่แน่นอน
ไปยัง เขายังสิใบนะ
อ๋อแล้วก็ อือหือ น้อยนะ น้อยก็จิ้มดิบมาก เฮ้ย หนาวนะ
มัดอีกเหรอ
เดี๋ยวมัด
เอามัดก็ได้ เออ โอ๊ย ไปมา
มาน้ำนะ <coughs> น้ำมาแต่หื่น
น้ำเฮือนตะนะ จื้ออยู่แล้วว่าเนาะนี่ อย่างเดียวแล้ว ยาวเลยนะ
ไปทุกคน ไปหา <coughs> ผักขี้เหล็กอีกนี่ เขาได้ของกินไปห้องเฮดแล้วก็เขาก็ต้องอันได้ของกินอันเมื่อเฮินพร้อมทุกคน ผักขี้เหล็กคือเขาไปเอาเธอก่อนนะทุกคน ไปทุกคน
นี่เป็นอะไร
โอ้ตอนนี้ก็คือแบบ อากาศฮะทุกคน โคตรร้อนเลยไม่อยากสิว่า
ที่ขีดเอาได้สอบทุกคน
อืมทำมาหอดกัน ผักขี้เหล็กทุกคน นี่
โอ๊ย
โคตรงามเลย
ตัวนี้นะคือซบนี่
โคตรงามเลยนี่ หมดงา
โอ๊ย สเต็กสเต็ก
ที่นั่นก็ยามดักแด้นี่ หมดงาทุกคน
อือหือ
งามแฮง
อือ
เราจะมาเลือกก่อนนะ
โอ้
งูควายหลายหลาย
สะอ่อนมัน
เยอะกว้างเข้ากัน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
โอ้โห
อันทางไปประเทศนะโคตรแล้วแบบโคตรหลายเลยนะ
อืม
ทางไปประเทศนะเนาะเท่าเนาะ
เก็บอันตัวอ่อนๆมันทุกคน
ทางไปประเทศนะแต่ไม่ได้แบบแวะเอาสักเธอนะ
เออ มันไม่ได้สูงนะทุกคนต่ำๆนึง เออ บนกกสูงก็มีนะอันนี้มันเป็นกกใหญ่ โอ้นี่ทุกคน ทุกคนนี้นี่ระดับนี้คือกกพักที่เหล็กทุกคน นี่นี่ นี่ใช่มันเป็นงามทุกคนมันกำลังโป่งใหม่ๆนะ
อืม
เออ ยามนี้แบบยามมาได้โป่งใหม่เลยไปเลย
จำนี้น่าจะนั่งกัน
มันก็เรียกงามเฮ้ย
เนี่ยมันโป่งแล้วก็ เกิดอันโตดักแด้มันก็เห็น บงก็กินหลาย
อ่อนนะ โอ้โอ้ มันแป๊บเดียวได้เต็มกำแล้วทุกคน
แต่อันนี้มันจะเป็นสีขาวนะมันเป็นสีอิน
อืม ใช้เบื้องดีเด็ดทุกคนมันก็จะยากนะใครแบบถ่ายคลิป เพราะว่า เบื้องหนึงก็จับกล้องเบื้องหนึงก็เด็ดผักขี้เหล็ก
นี่
อือหือ
สองยอดเลยบ่คือมาเธอนั้นเธอนั้นน่ะบ่มีปะนะ
เออ
<coughs> เราต้องเลือกแบบ นี้ทุกคน
โอ้โอ้ นี่ ก็เอาทุกคนเดี๋ยวมันจะทำ
นี่เขาฟ้าออกก็ทุกคนเพราะว่าตะเวนจะตกแล้วตอนนี้ก็ยามมันค่ำแล้วมันมืดแล้วมันเป็นตาย้านทุกคนคือเขามาหน้าตอนนั้นล่ะ นี่ทุกคนโกกผักชีนะ นี่
มีเจอ
หลายค่ะ อืม อืม เต็มกำเลย
จะอะไรแก่เราเป็นเนาะ จะมีแก่
หาแบบง่ายๆทุกคน นี่ นี่ ง่ายเกิน
ก็
มาหาใครได้ก็พูดดู
พูดเลย ที่พวกกู พวกกูให้ไอ้ที่มัน
ไปเอาเอาโอ้ไปโทรศัพท์เอาไปพูด
โอ้โอ้
เออ นี่ทุกคน <laughs> มาเถอะทุกคนไหวแห้งก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคนก็ฝากติดตามด้วยทุกคนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย